ถ่ายที่หน้าไก่
ซูมเข้าตัวไหนวะ
เห็นปะ
เห็นแต่มันเห็นน้อย
เฮ้ยมันได้แค่นั้น
นะ ซูมไหม
วิธีการ ปลิ้นคอดอกครับ จับไก่ลักษณะนี้แล้วก็คือล้วงกระเดือกออกมา เดี๋ยวดิ้น ออกมาลักษณะนี้ครับ แล้วก็แคะ
แค่เอาหมดเลย
แค่ทำความสะอาดครับ ดูใกล้ๆเห็นชัดๆเลย อันนี้ขึ้นอยู่กับยา ของคนที่จะรักษาครับ ใครมียาดีก็อาจจะหายได้ครับ เลือดจะไหลหน่อย จะทำความสะอาดให้เรียบแล้วก็ใส่ยาครับ แล้วกัดลงไป
พอแล้วนะ
ไก่ก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไร ดูกันอีกทีครับ จับไก่ ดันกระเดือกของไก่ขึ้นมาแล้วก็ ปิ้นมาแบบนี้ครับ ทำง่ายๆครับ อยู่ที่การเรียนรู้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่เป็น จบ จบการวิธีสาธิตครับ พอ